เป็นห่วงว่าจะซ้ำรอยแต่ถ้าดูจากกราฟนี้ก็ยังดีใจหน่อยว่า
ทีมข่าวของเราสัมภาษณ์พิเศษประธานกรรมการบริหาร
มิถุนา
บริษัททีมกรุ๊ป
ฝนจะก็จะพูดเฉพาะในพื้นที่ชลประทานอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าใครอยู่นอกเขตก็คงจะประมาณที่ระดับตกดูตรงนี้นะครับว่า
นายชวลิตจันรัตน์ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบจัดการน้ำภายในประเทศ คาดการณ์ถึงช่วงภัยแล้งที่หนักหน่วงที่สุดของปีนี้
พื้นที่เนี่ย
ว่าจะอยู่ในช่วงเดือนเมษายน
ก็จะเป็นส่วนที่แบ่งให้ภาคการเกษตรประมาณ2
ถึงพฤษภาคม
ล้าน พฤษภาฝนยังไม่ตก มิถุนาฝนเริ่มตก แต่จะตกมันไม่มากสิครับเพราะว่าเดือนกรกฎาคมมันเป็นฝนทิ้งช่วง นะฮะมันก็จะเกิดปัญหาอีกสิงหาถึงจะหวนกลับมามีฝนตกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยก็จะเกิดปัญหาหนักหลังจากเมษาไปแล้วนะฮะครับน้ำอุปโภคบริโภคก็คงจะเป็นเมษาพฤษภา น้ำเพื่อการเกษตรก็จะเป็นพฤษภามิถุนาที่เกิดปัญหาเนี่ย นะครับ
นายชวลิตบอกว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดได้ซ้ำเติมภัยแล้ง
2,000 กี่ไร่ฮะสองตัวนี้รวมกันก็ประมาณ
ทำให้น้ำระเหยหายไปมากกว่าภาวะปกติถึง2เท่า แหล่งน้ำตามธรรมชาติขนาดกลางจะเหือดแห้ง แหล่งน้ำขนาดใหญ่เช่นเขื่อน น้ำจะลดลง ปัจจุบันกรมชลประทานมีแผนจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยา 22 จังหวัด ซึ่งมีน้ำรวมกันน้อยกว่า 2,600 ล้านลูกบาศก์เมตร ระบายออกวันละ 18 ล้านลูกบาศก์เมตร คำนวณอย่างง่ายๆ เราจะมีน้ำใช้ได้อีก 140 วันโดยประมาณ
อัน นี้ไปดูโทษ รบกวนกล้องหรือเปล่า
18 ล้านลูกบาศก์เมตรที่ระบายต่อวัน
มากขึ้นมากขึ้นด้วย
แบ่งเป็นภาคเกษตรกรรม 2 ล้านลูกบาศก์เมตร
นะฮะหมายถึงว่าน้ำในที่สุดปีนี้ก็อนุญาตนะฮะ
ผลักดันน้ำเค็ม 5 ล้านลูกบาศก์เมตร
ถ้ามีความเลย
ภาคอุตสาหกรรม
ลึก
3 ล้านลูกบาศก์เมตร และผลิตน้ำประปา 8 ล้านลูกบาศก์เมตร
อันนี้เดี๋ยวผมก็ให้ไปเลย
เฉพาะกรุงเทพมหานคร 5 ล้านลูกบาศก์เมตร
เพราะเราใช้น้ำกันเปลืองมากนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะฮะซึ่งมีความสุขกับการใช้น้ำซึ่งประปานครหลวงก็ปกป้องเป็นอย่างดีนะฮะกรุงเทพนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมเรียนว่าถึงน้ำเค็มจะขึ้นอย่างไรนะฮะก็ประปาก็ป้องกันตัวเองได้ประปานครหลวงจะป้องกันตัวเองได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้เห็นใจนะครับต้องตามฤดูกาลนะฮะ
เมื่อวิเคราะห์ตามแบบจำลองอุณหภูมิน้ำทะเล ปรากฏการณ์เอลนีโญหรือฝนแล้งจะค่อยๆลดความรุนแรงลงในเดือนพฤษภาคม จากอุณหภูมิน้ำทะเลที่ต่ำลง ส่งผลให้ภูมิอากาศเข้าสู่ภาวะปกติในเดือนมิถุนายนนี้
ตอนนี้นะต้องบอกว่าเรื่องภาวะโลกร้อนนี่มีผลทำให้ภาวะธรรมชาตินี่เกิดการเรียกว่า แปรปรวนสลับไปมาอย่างรวดเร็ว
นอกจากนี้ยังมีโอกาส50%ที่จะเกิดปรากฏการณ์ลานิญาคือฝนตกมาก เกิดในเดือนกันยายน แต่ฝนจะตกในภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ซึ่งเป็นพื้นที่ใต้เขื่อน นั่นหมายความว่าปี 2560 เขื่อนจึงยังคงมีปริมาณน้ำน้อย แต่จะไม่วิกฤตหนักเท่ากับปีนี้